คุณณฐพรโตประยูร
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวร้องกกต.ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญเล่นงานพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันพันถึงผู้บริหารพรรคด้วยภูมิใจไทยก็ตอบโต้
อืม
ฟ้องดำเนินคดีกลับด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคุณศุภชัยใจสมุทรฮะทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย เปิดเผยว่า กรณีของคุณณฐพรเนี่ยมีข้อน่าสงสัย
อืม
ว่ามีความเชื่อมโยงอะไรกับ ดี เอส ไอ หรือไม่
อืม
ดี เอส ไอ ที่กำลังสอบเล่นงานบุคคลแล้วก็มีข่าวว่าจะเกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยด้วยเนี่ยคุณศุภชัยก็เลยใช้สิทธิ์นะตอบโต้ปกป้องพรรคในฐานะทีมกฎหมาย
ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตว่า ข้อมูลจากสำนักข่าวอิสราเคยตรวจสอบก่อนหน้านี้ช่วงปีหกสี่ คุณณฐพรโตประยูรเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสี่ผู้ถูกกล่าวหาคดีฟอกเงินการขายที่ดิน สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นายศุภชัยศรีศุภอักษร
อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน ดี เอส ไอ ตอนนั้นมีความเห็นสั่งฟ้อง ผู้ต้องหาสิบสี่รายตั้งแต่ปีหกสิบแต่สำนักงานอัยการคดีพิเศษ ยังไม่มีความเห็นในตอนนั้น คุณศุภชัยใจสมุทรเนี่ยก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะแล้วคดีมันไปยังไงทำไม ดี เอส ไอ ซึ่งในยุคนั้น นะคุณธาริตเพ็งดิต อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็เจ้าที่ ดี เอส ไอ ชุดปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ที่ขึ้นมามีอำนาจอยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกับคุณธาริต
อืม
เพราะฉะนั้นจะเชื่อมโยงกับคุณณฐพรโตประยูรหรือไม่ แล้วก็เป็นที่มาของการมาเล่นงานพรรคภูมิใจไทยในปัจจุบัน
อ๋อ
คุณศุภชัยบอกว่าตอนนั้นผู้ที่ถูกสอบสวนดำเนินคดีว่าเกี่ยวข้อง กับ การผ่องถ่ายเงินออกจากสหกรณ์คลองจันทน์แล้วก็เป็นคดีฟอกเงินเนี่ย
ค่ะ
มีคุณศุภชัยศรีศุภอักษร คุณณฐพรโตประยูร
อืม
นะ รายงานระบุว่าพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ส่งสำนวนไปที่อัยการพิเศษสี่
ค่ะ
แต่ยังไม่มีความคืบหน้า มีพันตรีหญิงณัตยามุตตามระ
อืม
นะมีพันโทอมรมุตตามระ
ค่ะ
นะ ซึ่งสองคนหลังนี้เป็นสามีภรรยากันทั้งคู่มีเส้นทางการเงินจากเช็คนะสั่งจ่ายนายศุภชัยไปปรากฏในบัญชีเงินฝากนำไปสู่การยึดอายัดทรัพย์ปปงแล้วก็ในที่สุดก็ดำเนินการคืนทรัพย์ให้สหกรณ์ก็คือคอนโดมิเนียมผมจำได้
ค่ะ
อันนี้ผมจำได้คอนโดมิเนียมที่เมืองทอง
อา
นะแล้วก็นอกจากนี้คุณศุภชัยใจสมุทรบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคุณณฐพรเนี่ยแล้วก็อดีตข้าราชการ ดี เอส ไอ สองคนนั้น สนิทกับคุณธาริตซึ่งเคยเป็นอัยการและช่วยราชการที่สำนักนายก ในรัฐบาลไทยรักไทยก่อนจะมาเป็น ดี เอส ไอ รับรู้ว่าเป็นลูกหม้อ นะแต่ในที่สุดก็ถูกดำเนินคดีเข้าเรือนจำไปเพราะการสนองทางการเมือง จึงขอตั้งข้อสังเกต คุณณฐพรมีคดีอยู่ก่อนหน้านี้ที่ ดี เอส ไอ สอบ
ค่ะ
แล้วก็อัยการพิเศษมีหน้าที่สั่งฟ้องแต่จนถึงวันนี้กระบวนการชั้นอาญา ไปถึงไหนแล้ว เรื่องยังไปไม่ถึงศาล ขอให้ออกมาชี้แจงทำไมยังไม่ดำเนินการต่อไป ติดอะไรแล้วมันเป็นสายสัมพันธ์เกื้อหนุนนะจนกระทั่งถึงวันนี้หรือไม่
อืม อืม
อันนี้คือข้อสังเกตของคุณศุภชัยใจสมุทรนะ
ค่ะ
คือทีนี้พอคุณศุภชัยตั้งประเด็นแบบนี้นะตอนแรกผมก็คิดเอ๊ะคุณณฐพรเกี่ยวด้วยเหรอ
ค่ะ
นะคือถ้าย้อนกลับไปตอนนั้น นึกออกคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ พอดีพอดีตามอยู่
ค่ะ
คดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ย คุณศุภชัยศรีคุณศุภชัย
ศรีศุภอักษรค่ะ
ศรีสุภอักษร นะเป็นอดีตผู้บริหาร
อืม
ตอนนี้อยู่ในคุกนะคุณศุภชัยศรีสุภอักษรตอนนั้นมีพฤติการยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงประชาชน
อา
แล้วก็ผ่องถ่ายเงินออกไปหลายสายบางส่วนอ้างว่าเอาไปบริจาคทำบุญให้กับวัดพระธรรมกาย
อืม
มีการเซ็นเช็คจ่าย ใส่ชื่ออดีตพระธรรมชโยหลายใบเลย
ค่ะ
จนปัจจุบันยังเป็นคดีอยู่นะ คดีพระธรรมชโยเนี่ย
ค่ะ
นะพระธรรมชโยเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีรับของโจรฟอกเงินท่านยังหนีคดีอยู่ถึงวันนี้ท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะแต่ยังหนีคดีอยู่คนอื่นอย่างศุภชัยอย่างศศิธรเนี่ย
ค่ะ
นะมีการดำเนินคดีต่อตอนนี้คดียังไม่จบ นะ ในขณะเดียวกันมันยังมีคดีหลักก็คือคดีฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ฉ้อโกงประชาชนนายศุภชัยอ่ะฉ้อโกงประชาชน คดีนี้ ล่าสุดศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำคุก นะเอาดูถัดไปฮะคดีนี้ สิบเจ็ดมกราคมหกหกศาลอุทธรณ์ตัดสินลงโทษจำคุกนายศุภชัย
อืม
ศาลชั้นต้นยกฟ้องนะ
อ๋อ
คดีนี้คือคดีหลักเลย ที่ชี้ว่านายศุภชัยฉ้อโกงประชาชนและเป็นมูลฐานความผิด นำไปสู่การตามเงิน คือเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดมูลฐาน
ค่ะ
ฉ้อโกงประชาชน ถูกพองถ่ายออกไปก็ใช้อำนาจปปงตามยึดตามอายัดแล้วก็กลายมาเป็นคดีฟอกเงินตามมา
ค่ะ
คดีหลายคดีรอคดีนี้
อืม
ถ้าศาลฎีกาตัดสินเมื่อไหร่ว่าเป็นฉ้อโกงประชาชนคดีอื่นจะเดินหน้าต่อ
ค่ะ
หลายคดีที่รออยู่ แล้วผมไปตรวจเช็คล่าสุดหลายคดีที่รออยู่เช่น นะ กรณี ของที่ดิน
อืม
อาคารบุญรักษา
ค่ะ
คุณอนันต์ลูกสาวคุณอนันต์นะคดีที่ดินคุณบรรณพจน์
ค่ะ
นะแล้วก็เส้นทางการเงินที่ไปที่ N Home M Home
อืม
M Home ก็คือเรื่องที่ดินนะที่กลายมาเป็นที่ตั้งอาคารบุญรักษาและที่ดินอื่นๆแล้วก็ M Home เนี่ยก็รวมไปถึงทนายของพระธรรมชโยในอดีตด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่อง ที่มีการผ่องถ่ายเงินไปซื้อที่ดินที่อื่นๆนะแล้วอันนี้ก็ในข่าวเก่าก็มีชื่อคุณณฐพรอยู่จริงๆด้วย
อ๋อ
แต่คุณณฐพรยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็เป็นประเด็นว่าอ้าวแล้วคดีมันไปยังไงถึงไหนแล้วทีนี้ เพราะว่าดีไซน์ยุคนั้นเนี่ย ก็เจ้าหน้าที่หลายคนปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับอธิบดีระดับรองนะตามที่คุณศุภชัยใจสมุทรตั้งข้อสังเกต
ค่ะ ค่ะ
เออนะอันนี้คือฐานข้อมูลเก่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นน่าสนใจว่าคุณณฐพรและคดีอื่นๆคดีฟอกเงินเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ส่วนคดีที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยยังอยู่ในชั้นศาลฎีกาศาลฎีกายังไม่ได้อ่านคำพิพากษาลงมา
ค่ะ
นะโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปมน่าสนใจแต่จริงๆแล้ว เรื่องที่คุณณฐพรร้องขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องไปพิสูจน์ต่อสู้กันว่า มีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนัก
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเหตุ ให้ถูกร้องได้ว่าไปร้องด้วยมือไม่สะอาดได้หรือไม่
อืม
ถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณณฐพรโตประยูรเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือนะก็เป็นการต่อสู้กัน ของคู่กรณีหลังจากนี้
ค่ะ
นะแต่เราย้ำนะไอ้เรื่องคดีที่เอ่ยถึงมาเนี่ยเฮ้ยมันมีมูล
เออ
มันมีการตรวจสอบกันอยู่ก่อนหน้านี้จริงๆนะโอ้เรื่องคดีนี้อีลุงตุงนางมาก
ค่ะ